สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ 634 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะครับ หลังเซิร์ฟเวอร์ 634 เปิดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ได้ฟาร์มป่องม่วงกันน่าจะ หลายๆ คนก็น่าจะเริ่มฟาร์มป่องม่วงนะครับ เพราะว่าเวล 40 หรือว่าบางคนก็41 นะครับ แต่ก็มีอีกบางคนที่ว่ายังไม่เวล 40 นะครับ อาจจะเริ่มฟาร์มพรุ่งนี้นะ แต่ของผมเนี่ยเวล 41 นะครับ วันนี้น่าจะจบที่เวล 42 ไป น่าจะจบที่เวล 42 กลางๆนะครับ ก็ได้ฟาร์มของม่วงไปเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อนข้างโอเค ไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ก็ดูจากป่องม่วงที่หายไปได้นะครับ ตอนแรกมีอยู่ เมื่อวานมีอยู่พันเท่าไหร่นะ เมื่อวานมีอยู่1,500 1,600 1,700นี่แหละจำไม่ได้ละ แต่ว่า วันนี้เนี่ยมันมีตัว ไอแพ็คนี่รีนะครับ แพ็คไอรายสัปดาห์นะ ก็รีไปนะครับ ก็ได้ซื้อไปนะ360เพชรเนี่ยซื้อไป 3 รอบนะครับ ก็ ป่องม่วงก็ตอนแรก ตอนวันนี้ก็มีอยู่ประมาณ 2,800 นะ มีเยอะมากนะครับ ก็ฟาร์มไปหมดแล้ว 2,000 ตอนนี้เหลือ 700 นะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวค่อยจะฟาร์มทีหลังนะ ก็ยังเก็บไปอยู่นะครับ อาจจะมีฟาร์มบ้างเล็กๆน้อยๆตามรายวันนะ ก็พลังเด้งค่อนข้างเยอะนะครับ มา ก่อนไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ นี่ก็มีปุ่มสมัคร member 20 บาทนะ โอเคมา เรากดดูที่อันดับกันก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับ อันดับของผมก็อยู่อันดับที่ 1 นะครับ ของเซิร์ฟเวอร์นะ พลัง 204,000 นะครับ 242,000 นะ พลังค่อนข้างโดดมาระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้โดดมากเท่าไหร่นะ เนื่องจาก ฟาร์มของม่อมได้เยอะมากๆนะครับ ก็เลยโดดค่อนข้างระดับหนึ่งนะ แต่ก็นั่นแหละ ไม่ได้ ขนาดนั้นนะครับ ตัวก็เป็นซอมบี้แมน part 2นะครับ อาวุธก็โจมป้องกัน speed นะครับ ที่เหลือก็เท่าที่มีนะ เป็นของม่วง 3 ชิ้นนะครับ ทัตสึมากิก็ของม่วง 3 ชิ้นนะ ของทอง 1 ชิ้น ปู่บอมเป็นของฟ้า 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ของม่วง 1 ชิ้นนะ ยังไม่ทำอะไรเลย ใต้ดินก็เป็นของฟ้า 2 ชิ้น ของม่วง 2 ชิ้นนะครับ จีน้อยเป็นของไม่มีของม่วง เป็นของทอง 2 ชิ้นนะครับ โจเซ่เป็นของม่วง 3 ชิ้นนะ ก็ค่อนข้างเกลือนะ ในเรื่องของของม่วงระดับหนึ่ง แต่ว่าตัวเนี่ยของผมปั้นไป 2 ตัวนะครับหลักๆไอ้3ตัวสีหลักๆตอนนี้นะครับ มีโจเซ่ ทัตสึมากิ แล้วก็ ซอมบี้แมนนะครับ เดี๋ยวมีแผนที่จะเอาตัวอย่างยุงด้วยนะครับ ก็เลยว่าจะปั้น โจเซ่มานะครับ ปั้นโจเซ่ขึ้นไปก่อนให้ย่อยไปให้ยุงนะครับ ได้นะ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อันดับ2นะครับ เป็นคนพ่อมือใหม่นะ พลัง180,000นะครับ อันดับที่ 3 เป็น CU His นะครับ 170,000นะ อันดับที่ 4 คุณ วินชินเดนนะครับ 170,000นะครับอันดับที่ 5 เป็นคุณก็โตะนะครับ 160,000นะ ผ่านด่านนะครับตอนอยู่อันดับที่ 4 นะครับ 390 นะ ตัวละครสุดแกร่งตอนนี้อยู่อันดับที่ 2 นะครับ เอ๊ะ ยังไม่ได้สับของแน่เลย ถ้าเกิดสับของไปให้ตัวซอมบี้แมนก็คือจะขึ้นเยอะมากนะครับ แต่ไม่เป็นไร ใช้ทัดไปได้แหละ ปล่อยไป กิวนะครับอยู่อันดับที่5นะโหอยู่ไกลมากนะกิวโอรีเบิร์ดนะครับใครที่จะมาอยู่ก็ ตอนนี้กิวยังเต็มนะครับยังไม่ได้รับคนเพิ่มแล้วก็ยังไม่ได้คัดคนนะครับเดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวสักวันที่7วันที่8เราค่อยคัดคนนะ แล้วก็ใครที่จะเข้ากิวก็ทักหาเมเปิลได้เลยนะครับ เนี่ยเมเปิล F2P นะครับถ้าเกิดทักหาผมก็อาจจะไม่ค่อยตอบนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยว่างนะ มา แล้วก็วันนี้นะครับค่อนข้างดวงดีบอกก่อน วันนี้นะครับค่อนข้างดวงดีนะได้ลูกแก้วซอมบี้แมนมาที่เห็นใน ชุมชนเลยของ YouTube นะครับที่ผมโชว์ไป ได้ลูกแก้วซอมบี้แมนมาลูกแก้วซอมบี้แมนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาปลดพลังนะครับตัวซอมบี้แมน นะเป็นซอมบี้แมน SSR บวกนะครับเดี๋ยวจะมาปลดพลังตรงนี้นะครับให้ speed เนี่ยมันสูงที่สุดนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยซอมบี้แมนนะครับของเรานะ part 2คนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นะ ก็ถ้าเกิดมีตรงนี้ด้วยจะช่วยได้เยอะมากๆนะครับเวลากลางๆเกมถึง late game แล้วกันนะต้นเกมเนี่ยมันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า speed เนี่ยบวกมา 110% เนี่ยมันไม่ได้บวกเยอะนะครับ ถ้าเกิด status ต้นเกมนะแต่พอมันเป็น late game ปุ๊บพอมันขึ้นหลักร้อยหลัก800หลักพันอย่างเงี้ยปุ๊บมันต่างกันเยอะนะครับ แล้วก็มา เรามา ลุยกันดีกว่าอาวุธเนี่ยผมก็จัดมาแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อวานที่ยังไม่ทำคลิปอาวุธเนี่ยเพราะว่าเวล37นะครับยังอัพไม่ได้นะแต่วันนี้เนี่ย42นะเราสามารถทำได้แล้วนะครับ มาเรามาดูกันดีกว่าอาวุธ3ดาวซอมบี้แมนทำอะไรได้บ้างนะครับ อาวุธ3ดาวซอมบี้แมนนะ damage 600% นะครับ แล้วก็มี buff ความเร็วนะครับตอนแรกจาก92มั้งเป็น98นะ แล้วก็มีชำนาญหวาดกลัวนะครับเป็นเวลา1รอบนะชำนาญหวาดกลัวเนี่ยตอนแรกบล็อก3ลูกนะครับตอนนี้กลายเป็นบล็อก4ลูกนะแล้วก็ เพิ่มจำนวนรอบนะถ้าที่ผมจำได้น่าจะเพิ่มจำนวนรอบนะขอดูเช็คแป๊บ ล็อกเพิ่มจำนวนรอบนะครับจาก1จาก4รอบเป็น5เป็นจาก3รอบเป็น4รอบนะครับเพิ่มค่อนข้างเยอะนะในการเล่นจริงนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะ ซอมบี้แมนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างปั่นป่วนมากๆนะครับ ใครจะจัดก็จัดกันได้นะแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ตัวแบกนะสำหรับเรื่อง damage นะครับอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันมากนะครับมางั้นเรามาอาวุธ3ดาวคนแรกของเซิร์ฟเวอร์กันเลยดีกว่าไปลุย1 2 3ฮึบบูมกันไป บวกอีก2,700เรียบร้อยนะขวานโจมตีมา แล้วเดี๋ยวเราลองไปตีคนกันดีกว่า ตอนนี้ก็คือเทของให้ซอมบี้แมนหมดเลยนะ เทของให้ซอมบี้แมนกระทัดนะครับตัวอื่นก็ไม่ได้ปั้นเลยนะ เท่าที่มีนะครับปั้น3ตัวนะ ไป แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ กิจตัวแดงนะครับกิจตัวแดงตอนนี้อันดับที่1เป็นของคุณ CU His นะครับตอนนี้540นะ ของผม470นะครับแล้วก็คุณอันดับ3นะครับครับอ้วงนะ392นะครับก็ ผมกับอันดับ1เนี่ยห่างกัน70ใบเลยนะก็เยอะมากๆนะครับตอนนี้นะเพราะว่ามันเริ่มแพงแล้วแพ็คถูกๆมันเริ่มหมดแล้วนะครับ ก็ ไม่น่าสู้นะบอกไว้ก่อนว่าไม่น่าสู้เอาอันดับ1นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวคิงก็มาแล้วนะครับ part support คิงเนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วนะก็เลยแบบมันไม่จำเป็นต้องรีบนะครับแล้วก็รางวัลอันดับเนี่ย ถ้าเกิดเอาจริงๆก็ ไม่จะทำตัวอะไรนะมันเป็นอะตอมิกกับจีนอสอ่ะถ้าเกิดเอาจีนอสมาก็ไม่รู้จะทำทำไมเดี๋ยวเดือนหน้าทะเลก็มาจะต้องเทของไปให้ทะเลอีกนะครับ ปั้นหลายๆตัวมันไม่ดีนะปั้นเดียวตัวนะครับโอเคกว่า ก็ไม่น่าเอานะก็ ไม่เป็นไรครับ มาลองตีคนกันดีกว่า ตีใครดี คุณตีคุณซียูฮิตใช่ไหม อ่ะตีคุณพ่อมือใหม่ก่อนแล้วกันนะลองลุยกันดีกว่า ขอสัก2คนแล้วกันนะตีวันนี้ ไป ซอมบี้แมนเราเปิดก่อนนะ ซอมบี้แมนเราเปิดมานะครับ ไปไล่เลย1 2 3 3 503,000นะแล้วก็ทัดแล่นตินะครับ เห็นลูกไฟเขาหายไป4ลูกเลยนะ เหลือ2ลูกนะครับแล้วถ้าเกิดเขาจะไล่เขาจะโจมตีเราเขาต้องใช้ลูกไฟเพิ่มอีก1ลูกนะครับจากตอนแรกใช้2ใช่ไหมบางตัวก็ต้องใช้3ลูกนะครับหรือว่าตัวไหนที่ไม่ใช้ลูกไฟเนี่ยก็ต้องใช้1ลูกนะครับ แบบของดีมากๆนะ ก็เลยจะเห็นหลายๆคนที่ว่าเป็นเสื้อเก่าๆเขาจะหยิบกระบองเหล็กมาใช้นะครับกระบองเหล็ก UR นะ มาตีคุณซียูฮิสดีกว่าคนนี้เขาไม่มีตัวซอมบี้แมนนะเราเปิดก่อนนะ1 2 3ไป 560,000นะแล้วก็ทัตสึมากิแลนตินะครับ802,000ปั่นไป เรียบร้อยนะ ไม่เหลือสักตัวนะทัตสึมากิเราก็ทำ damage ไป 68% นะครับส่วนใครที่กลัวทัตสึมากิอยู่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเดือนหน้าทะเลมาก็ทัตสึมากิก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ เอาอีกคนนึงแล้วกันนะเอาคุณชินเดนนะครับเอาคุณชินเดนซ่อนตัว เอาใครดี เอาคุณกโตะแล้วกันนะครับไปลองตีดูนะ มาซอมบี้แมนเราเปิดก่อนนะ เปิดมา1 2 สับเข้าไป1 ล้านนะแล้วก็ทัตสึมากิรวบไปต่อ1,220,000นะ แล้วก็ทัตสึมากิอะไรล่ะฟูบุกิ โจเซ่ ulti มา บึ้ม 28,000 2% นะ damage ก็ น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมี วงล้อมาอันนี้ก็รอดูนะว่ายังไงนะครับ ก็ไว้รอวงล้อมาเดี๋ยวค่อยดูกันว่าจะเอาไม่เอานะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ